สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่ตองนาตาลีนะคะ ก็เนื่องด้วยว่าอยู่คนเดียวกินข้าวคนเดียวนะคะ วันนี้เป็นแกงเขียวหวาน แล้วก็ข้าวสวยนะคะ ลูกค้าสั่งของมาด้วย สำหรับใครที่จะสั่งของสั่งมาได้เลย ตอนเช้านี้พี่ตองส่งของนะคะ รอบ 10 โมงกินข้าวเสร็จก็ออกไปส่งของนะคะ ชวนชิมแกงเขียวหวานเลยเนาะ ร้อนๆ หน้าดีขึ้นกับสบู่ซิกตี้สั่งมาได้ ขอกินน้ำปลาก่อน เช้านี้คนมากินข้าวเยอะมาก ต้องรอคิวเป็นชั่วโมง แล้วกับข้าวที่โรงแรมวัฒนาจะอร่อยมากนะคะ จะไม่ค่อยหวาน <coughs> จะถูกปากใครที่ไม่ชอบกินหวานจะพอดีมาก กินข้าวกันค่ะ หลายๆคนคงยังไม่ได้กินข้าวเนาะ หลายๆคนก็ทำงานแล้วนะคะ ก็อีกวันสองวันก็จะกลับบ้านหาคุณแม่แล้วคิดถึงคุณแม่มาก แล้วก็สำหรับลูกค้าที่จะสั่งของนะคะ สามารถสั่งมาได้ที่ LINE ID NATALIBKK นะคะ ถ้าทักเข้าไปใน Facebook พี่ตองไม่ได้ตอบเพราะว่า Facebook โดนบล็อก 30 วัน อร่อยมาก <coughs> ก็เลยมาเล่นเฟซสำรองของน้องเพชรก่อนนะคะ โอเคค่ะ ขอตัวกินข้าวก่อนนะ ใครอยากหน้าใสก็สบู่ซิกตี้ดินเอนะคะ กับครีม MJ ได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากผอมหุ่นดีแบบนี้ก็สมุนไพรคุณนวลมณีสั่งมาได้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ